สวัสดีครับวันนี้พี่ชายเราเอา4ประตูมา turn เป็น cab บ่
ครับ
อ๋อนิ้ว4ประตู เป็นยังมันบรรทุกของไม่ได้บ่ไอ้
ใช่ครับ <laughs> มันเข้าไร่ไม่ได้เข้าไร่ไม่
<laughs> เขาไรนะเขานะสวนไม่ได้ปลูกอย่างอยู่ตอนนี้
ครับเขาปลามัน ครับปลูกมันครับ
ปลูกมันจากให้
80ครับ
80เจ้าของสวนมันนะ80 ไร่นะวันนี้เอามา turn cab เบิ้งยังรีโวเบิ้งยัง
ดูแล้วครับดูแล้ว
ถือใจปะ
ครับ
ลูกค้าจะขอแม็กขึ้นกับยางกันบ่จะไปใส่ขนาดนั้นปะ
ครับ
<laughs> เอาจัดไปจัดไปนะนี่เป็น4ประตู
ครับ
นะจะเปลี่ยนเป็นอย่างเขาให้เขาหน้ากับสวนค้าขายบ่หรือว่าเกษตรกรอย่างเดียวเลย
ครับ เกษตรกรอย่างเดียว
เฮ็ดเกษตรกรอย่างเดียวเนาะ
ครับ
นะปีนึงไม่ได้2-3 ล้านพุ่นบ่
โอ้ไม่ถึงเท่าครับ
ไม่ถึงนะ
ครับไม่ถึง
ประมาณเท่าไหร่
2-3 แสนประมาณนั้นนะ
<laughs> นะแกมีที่เช่านะเช่าที่อยู่นะเป็นปลูก มัน
ปลูกมัน
อย่างนะสับปะหลังเนาะ
ครับ
นะมันสับปะหลังเดี๋ยวนี้โลจากบาท
3 บาทวังน้ำเขียว3 บาทครับ
3 บาทกว่า ลังมองอันนี้ลงบาทกว่าเด้เนี่ย
อ๋อ อยู่วังน้ำเขียวยังไม่ลงครับ
<laughs> ระวังน้ำเขียวยังมาลง
ครับครับ
นะเอาพี่น้องแห่มาขายวังน้ำเขียว วังน้ำเขียวได้เลยนะครับ นะตัวนี้เป็น 1.9 Z นะสีขาวมุกพี่ซื้อป้ายแดงมาหรือมือสอง
ป้ายแดงเลย
ซื้อป้ายแดงมาเลยบ่เคยซนบ่
ใช่ครับ ไม่เคย
เคยขวำบ่
บอก
<laughs> ลูกค้าน่ะจะเบิ้งรถเป็นด้วยครับมานี่เดี๋ยวเสียมจะบอก นะแผ่นเพจสวยนะครับไม่ชนล่องแก้มเดิมฝากระโปรงมีขยับอาจจะมีการเคลมสีมาเล็กน้อยแม่นว่า
ใช่
มีการเก็บสีเห็นปะ
เก็บไอ้นั่น
<laughs>
ที่แรกมันผมเปลี่ยนในฝาคาร์บอนเฉยๆ
เปลี่ยนฝาคาร์บอนแล้วก็สลับใส่สลับมา
ไม่ ครับ
นะ
ที่แรกเปลี่ยนฝาคาร์บอนเฉยๆที่ฝากระโปรงขยับไม่ได้แต่งไม่ได้ชน
อ๋อก็แค่เปลี่ยนสลับฝากระโปรงคาร์บอนใส่แล้วก็ถอดออก
ครับ ครับ
อ๋อแม็กยาง ทุกของในมันได้หน่อยบ้างสิประตู
นั่นดิ
ได้หน่อยเด้อ
ครับ
<laughs> ใส่มันได้หลายไปไหน
คันนึงก็ไม่หมดแล้วครับ
เหรอ โอเครถสวยไม่มีคว่ำไม่มีชนหนัก นะสีริ้วรอยอาจจะไปเก็บงานบ้างเพราะว่าเราขับไล่เขาไล่เขานาเขาสวนเนาะ
ครับ
เป็นห้อยปกติ
ครับ
นะทอแซดใบหนึ่ง รีแมปบ่
ไม่ได้ครับ
บ่ได้รี <laughs>
<laughs> ไม่มีคันเร่งไฟฟ้าอย่างเดียว
คันเร่งไฟฟ้าอย่างเดียว
ครับ
นะยุทธไสนี่ยุทธจังหวัดไหน
วังน้ำเขียว
โอ้คนวังน้ำเขียวโอ้มา
โคราช
จากโคราชเลยบ่
ครับ
ไม่เฮ็ดอย่างไรคือมาพี่เต้นรถโคราชขึ้นไหลจะขึ้นมานี่
ตามเพจมา อยากได้มอไซค์
<laughs> อ๋ออยากได้มอไซค์ด้วย เดี๋ยวจัดให้นะท่อซิ่งใบหนึ่งนะเซลล์ไหนดูแลนะเซลล์นี่นะ เดี๋ยว นี่เซลล์พีนะครับ นะ <laughs>
สวัสดีครับ
เป็นไหนลูกค้ามาจากไหนนะ
มาจากวังน้ำเขียวครับ
วังน้ำเขียวนะประวัติเป็นไหน
เกษตรกรครับ
เกษตรก
ครับเช่าไร่
ร ออกยากปะ
80 ไร่ครับ
ออกยากปะ
ออกง่ายครับ ออกง่ายอยู่ครับ ซอยเซียในเด้อครับ
เออ
ขอบคุณครับ
เราอาจจะเว้าบ่ให้เก่งนะแต่ว่าพี่น้องมาหาเราหลายเห็นบ่
ครับหลายอยู่ครับ
เซลพี่เห็นบ่
ครับผม
ลูกค้าอยากจะเว้าอย่างเว้าตามสบายเลย
ครับสบายแล้วครับ
คอยจะนั่งฟังอย่างเดียว
ครับผม ขอบคุณครับ
ฝากเบอร์โทรเนี่ยเซลพี่
เบอร์ผมนะครับ 0807835949 นะครับ พร้อมเพย์เดี๋ยวทุกเวลานะครับ
เบอร์ โทรได้ตลอดปะ
ขอบคุณครับ โอนครับ โอนได้ตลอด
โอ้ได้ตลอดพร้อมอีกโอ้ เอาพาลูกค้าไปเบิ้งรถนะพี่ชายเช็คเครดิตก็ได้ของผมไม่ได้มีการเก็บจองเช็คเครดิตเรารู้เลยว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ครับ
นะกินข้าวกินปลาไปยังนี่
<laughs> ยังครับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอเซลพี่ เขายังไม่ได้กินข้าวเลย
เอา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูรถก่อน
เดี๋ยวสั่งข้าวให้กินเดี๋ยวให้เซลสั่งข้าวให้กินเดี๋ยวดูรถดูรากันเด้อ
ครับ
นะ โอเคนะครับพี่น้องบ้องปลายร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับแวะเข้ามาได้เลยนะตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นแถมมอเตอร์ไซค์อยู่จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะ turn แวะเข้ามานะครับผมวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ